กล้าลองดีกับลุงอีกต่อไป โดยเปลี่ยนมาปฏิบัติการในเวลากลางวันเพื่อป้องกันไม่ให้พวกทหารอาชีพฉวยโอกาสถล่มกลับแบบที่เคยโดนมาแล้วที่ซอยโรงเรียนสตรีวิทยา ป้าได้ยื่นคำขาดให้กำจัดฝ่ายตรงข้ามแบบขุดรากถอนโคนไม่อย่างนั้นทุกคนจะอยู่ไม่ได้ต้องถูกปลดและติดคุก งานนี้ให้แต่งตั้งอนุพันธ์หรือเถิกพงศ์ขึ้นบัญชาการเป็นตัวหลอกเพราะอีกไม่กี่เดือนเขาก็จะได้ออกไปเลี้ยงหลานถ้าทำอะไรผิดก็คงไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมีผล ส่วนประยุทธ์ที่เป็นตัวจริงจะได้ไม่ช้ำเพราะยังต้องทำหน้าที่รับใช้ลุงและป้าไปอีกนาน ป้าเรียกประยุทธ์เข้าพบย้ำให้กวาดล้างพวกเสื้อแดงให้สิ้นซาก ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนลิ้มจะเกณฑ์คนออกมาทำเป็นพวกหลากสี แต่ตัวละครก็คือพวกเสื้อเหลืองเจ้าเก่าพร้อมที่จะให้มีการปะทะ ถึงตอนนั้นจะได้มีการประกาศภาวะสงคราม ตอนนี้ทหารของป้าที่ชลบุรีได้เคลื่อนกำลังเข้ามากรุงเทพแล้ว โดยลุงมีแผนปิดประเทศสิบสองปีเพื่อกวาดล้างพวกเสื้อแดง พร้อมทั้งล้างสมองราษฎรและจัดระเบียบประเทศใหม่เหมือนสมัยจอมพลสฤษดิ์ ขีดเส้นใต้ไว้นะครับตรงนี้นะครับ นะครับนี่นะครับย้อนไปตั้งแต่ตอนนู้นนะครับ ที่ประชุมได้ใช้ยุทธการปิดทางเข้าและปิดทางออกคือบีบให้พวกเสื้อแดงออกจากพื้นที่แต่ไม่ให้กลับเข้า ให้ระดมพลก่อวอร์ดให้เกิดความปั่นป่วน และจึงเข้าสลายกวาดล้างให้เรียบ ใช้ตำรวจเป็นกำลังหลัก ห้าพัน คนมีทหารใช้ปืนยิงขู่กวาดต้อนใครอยากหนีก็ให้หนีไป มีทีมคอยจับพวกหัวหน้า ป้าสั่งห้ามอภิเษกถอดใจ ให้พลตรีจำลองเตรียมพร้อมเพื่อสร้างสถานการณ์ ให้เดินหน้าลุยเต็มที่ห้ามโต้แย้ง ตามบัญชาการของลุงที่ให้ใช้มาตรการเด็ดขาดสยดสยองโดยใช้ทีมแม่นปืนติดกล้องเล็งยิงหรือสไนเปอร์ พร้อมปืนอย่างดีเยี่ยมสามสิบกระบอกถูกสั่งเตรียมพร้อมเต็มที่โดยใช้อาคารสูงรวมทั้งดาดฟ้าโรงหมอจุฬาและบนสถานีรถไฟที่ใช้สแลนบังตาเอาไว้เป็นจุดเล็งยิงแบบนัดเดียวจอด โดยพุ่งเป้าที่พวกหัวแข็งหรือพวกกองหน้าก่อนเพื่อเป็นการข่มขวัญ เสแดนโดนสั่งเก็บเป็นคนแรกๆเพราะป้าเชื่อว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องในการตายของทหารบูรพาพยัคฆ์ ที่ป้าหมายมั่นให้คุมกำลังสำคัญในวันข้างหน้า ป้าจึงสั่งให้เอาเลือดเสแดงมาเซ่นสังเวยโดยเร็ว เดิมทีป้าต้องการให้จับตายอริสมันก่อนแต่โชคดีที่อริสมันหนีทัน ภารกิจภารกิจนี้ประยุทธ์เป็นคนรับหน้าที่จัดทีมเพชฌฆาต ลุงและป้าสั่งเงินจ่ายเงินหลวงเป็นรางวัลนัดเดียวจอดหัวละ ห้าหมื่น บาทแบบไม่จำกัดจำนวน ระดับผู้พันจะได้โบนัส ติดกระเป๋าไปคนละไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า ล้านแถมด้วยตำแหน่งคุมกำลังสำคัญแบบยกแผง ป้าสมจิตควงหญิงกลางบัญชาการรบ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คืนก่อนวันเผด็จศึก กลางดึกย่างเข้าวันที่วันใหม่ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ป้าและหญิงกลางสิรินเทพได้เข้าไปบัญชาการตามที่ได้รับมอบหมายจากลุงที่ค่ายราบ สิบเอ็ด เมื่อเวลาตีสอง และออกจากค่ายตอนตีสี่ มีทหารระดับนายพันคุมกำลัง ห้าสิบเจ็ด นาย โดยย้ำคำสั่งสูงสุดจากลุงให้จัดการให้เรียบอย่าให้เหลือ เพราะถือเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อของการที่จะอยู่หรือไปของลุงและวงตระกูล ก่อนหน้านี้หญิงกลางเจ้าของคฤหาสน์สระประทุมซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ย่านราชประสงค์ ได้ออกมาแสดงบทบาทเพื่อสร้างกระแสโจมตีเสื้อแดง โดยสั่งให้ย้ายสังฆราชและผู้ป่วยออกจากโรงโรงหมอจุฬา อ้างว่ามีพวกเสื้อแดงเข้าไปตรวจค้นข่มขู่คุกคามหมอและพยาบาลเป็นข่าวใหญ่โต ทั้งๆที่ทหารของลุงอาศัยโรงหมอจุฬาเป็นที่ซ่องสุมและอาศัยตึกสูงเป็นที่ซุ่มยิงพวกเสื้อแดง หญิงกลาง ไม่ให้กาชาดสากลเข้าไปรู้เห็นการปราบปรามล้อมฆ่า โอ้โทษทีนะครับหญิงกลางยังให้กาชาดของตนเข้าไปดูแลพวกเสื้อแดงในวัดปทุมวนารามทั้งๆที่ครอบครัวของลุงเป็นศัตรูกับเสื้อแดงมาตลอดอ้างว่าต้องการนำอาหารและยามาช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่ชุมนุม ผู้หลบอยู่ในภายในวัด ตั้งโต๊ะรับตรวจสุขภาพและดูแลสุขภาพของผู้หญิงเด็กและผู้สูงอายุ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้กาชาดสากลเข้าไปรู้เห็นการปราบปรามล้อมฆ่า โดยก่อนหน้านั้นหญิงกลางได้เดินทางมาที่โรงหมอจุฬาเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยพร้อมทั้งแสดงความเป็นห่วงสถานการณ์การชุมนุมเรียกร้องของพวกเสื้อแดง ประโคมข่าวว่าเสื้อแดงคุกคามเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยในโรงหมอ ให้ย้ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลจุฬาเพื่อความปลอดภัย ทำให้เกิดความปั่นป่วนโกลาหลเพื่อสร้างความไม่ชอบธรรมให้พวกเสื้อแดง หญิงกลางยังออกโรงให้ย้ายสังฆราชจากโรงหมอทั้งๆที่ไม่มีความจำเป็น วัดปทุมวนารามวรวิหารเป็นวัดธรรมยุตที่สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่สี่พร้อมคฤหาสน์สระปทุม เป็นที่เก็บเถ้ากระดูกของปู่ย่าและย่าทวดของหญิงกลางทั้งวัดปทุมวนารามและโรงเรียนก็อยู่ในความอุปถัมภ์ของหญิงกลางซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินโดยรอบ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าทหารที่บุกเข้ากวาดล้างคนเสื้อแดงบางส่วนน่าจะออกมาจากคฤหาสน์สระปทุมของหญิงกลางซึ่งอยู่ติดกับด้านหลังวัดปทุมวนารามนั่นเองเพราะไม่มีใครเห็นว่ามาจากทางอื่น ทหารส่วนนี้น่าจะอาศัยคฤหาสน์สระปทุมเป็นทางผ่านเข้าไปด้านหลังวัดปทุมวนาราม ในที่สุดลูกน้องของลุงและป้าก็สามารถเผด็จศึกทั้งเข่นฆ่าจับกุมและโยนความผิดให้พวกเสื้อแดง ประยุทธ์และทหารบูรพาพยัคฆ์เตรียมขึ้นคุมกำลังรบแบบยกแผงไปอีกนานรวมทั้งคณะอื่นๆที่มีส่วนร่วมในการร่วมรักษาระบอบการปกครองของลุง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ป้าสมจิตเดินทางไปทำพิธีที่วัดชนะสงครามหลังจากได้รับชัยชนะในการปราบพวกเสื้อแดงซึ่งถือเป็นศัตรูสำคัญ ตามธรรมเนียมของบางตามธรรมเนียมของบรรพชนเมื่อรบชนะศัตรูก็จะต้องมาทำพิธีที่วัดชนะสงครามนี้ สายการทำงานของระบอบลุงสมชายคือลุงเป็นผู้อำนวยการใหญ่ ป้าเป็นผู้กำกับการแสดงเดินสายสั่งสั่งการแทนลุง ที่ปรึกษาร่วมวางแผนที่ไม่ค่อยออกหน้าก็คือนายปี โดยใช้ให้เปมิกาเป็นตัวแทนเพราะเป็นคนหนักแน่นพูดน้อยพี่นอบพี่เทา อยู่มานานสมกับเป็นขุนนางในฝันยุคอยุธอยุธยาเลยทีเดียว เปรมิกาก็ทำหน้าที่ได้ดีจนทุกคนเชื่อได้อย่างสนิทใจว่าเป็นตัวแทนที่แท้จริงของลุงสมชาย ใครจะใหญ่แค่ไหนก็ต้องเข้าไปกราบกรานฝากเนื้อฝากตัวเพราะเปรมิกาคือร่างทรงขนานแท้และไม่เคยปรีปากซัดทอดให้เป็นที่ระคายเคืองของลุงสมชายแม้แต่น้อย อีกคนที่เป็นสายตรงของป้าก็คือกาสิทธิ์ มีหน้าที่ทำหน้าที่ไล่ล่ารักศิลป์เป็นงานหลักแบบสุดขอบฟ้ามือเอ่อมือซ้ายของป้าคือจรุงจืดทำหน้าที่เป็นตัวแทน ป้า มีบทบาทมากในช่วงสุดสัปดาห์สัปดาห์สุดท้ายของการเผด็จศึก เป็นตัวแทนป้าเข้าประชุมที่ราบสิบเอ็ดเพื่อจัดตั้งรัฐบาลที่มีนายอภิเษกเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ท่านอาจจะมองว่านะครับนี่เป็นเรื่องของ นะครับการแต่งเรื่องนะครับเป็นนิยายนะครับพี่น้องปฏิติประต่อนะครับคนที่เขาบอกว่านะดำเนินการบุรพาพยัคฆ์เนี่ยแล้วก็จะสืบต่ออำนาจไปอีกนาน วันนี้ใครอยู่ในอำนาจนะครับและที่จะต่อท่ออำนาจอีกเป็นใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจับชื่อเหล่านี้ได้พี่น้องอาจจะเห็นว่าไอ้คนที่สั่งฆ่านะมันมันค่อนข้างจะชัดเจนมาก ใครในประเทศไทยนี้จะกล้านะออกคำสั่งอย่างนั้น นะครับ แล้วก็ทหารก็ขัดขืนไม่ได้แล้วทหารก็เป็นทหารของใครไม่รู้ทั้งนั้นนะครับ แล้วการลงมือฆ่าฟันนะครับก็ก็มันนะตามที่เขาเขียนย้อนมาเนี่ยนะครับ ดูดูแล้วก็ค่อนข้างจะเข้าเค้าความจริงมากทีเดียวกับสิ่งที่ เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแต่นี้เรื่องเล่าก็เป็นเรื่องเล่านะครับ ผมไม่ได้บอกว่านะผู้บุคคลที่มีชื่อเหล่านี้นะครับซึ่งก็ไม่มีจริงนะครับ จะเป็นผู้ทำจริง พี่น้องไปปฏิติประต่อเรื่องนะครับ ทำไมการสั่งฆ่าและการลงมือฆ่ามันถึงเลือดเย็นเหลือเกิน นะครับ มันไล่ตั้งแต่เดือนเมษานะครับผมก็ได้สรุปนะส่วนตัวมาแล้วหลังจากที่ฟังเรื่องปฏิติประต่อแต่นี่เอาเรื่องเล่าของ นะครับเพื่อนร่วมขบวนการท่านหนึ่งซึ่งส่งมาหลังไมค์บอกว่าเป็นของหวานมาให้นะครับอืมผมก็เลยเอาของหวานมาแบ่งปันพี่น้องนะทำเป็นของหวานทางสติปัญญา ไม่ต้องเชื่อนะครับชวนคิดชวนคุยไม่ได้ มาบังคับให้พี่น้องเชื่อ นะครับพี่น้องเอาไปพิจารณาแล้วก็ นะครับ ก็ต่อปฏิปต่อภาพด้วยตัวเองก็จะเข้าใจนะครับวันนี้เป็นไปได้ไหมว่ากลุ่มคนที่ลงสั่งฆ่าและลงมือฆ่านั้นนะครับเป็นกลุ่มคนที่ขยายผลนะครับที่เขาพูดกันว่านะครับจะต้องจัดการให้ราบคาบแล้วก็ปิดประเทศสิบสองปีนะจัดการเสื้อแดงให้เด็ดขาดวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับเป็นไปตามนั้นหรือไม่อย่างไร นะครับพี่น้องลองย้อนฟังนะครับแล้วก็ จับต้นชนปลายแล้วก็นะสรุปเรื่องด้วยตัวเองนะครับ อืมนะเหี้ยมโหดมากนะครับเนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้นะครับ เพื่อกวาดล้างพวกเสื้อแดงพร้อมทั้งล้างสมองราษฎรและจัดระเบียบประเทศใหม่เหมือนสมัยจอมพลสฤษดิ์ วันนี้นะครับเนี่ยท่อนนี้ ท่อนทองวักทองเลยนะครับ ป้าเรียกปลายึดเข้าพบย้ำให้กวาดล้างพวกเสื้อแดงให้สิ้นซากถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนลิ้มจะเกณฑ์คนออกมานั่นคือเมื่อปีห้าสามนะครับ ทำเป็นพวกหลากสีแต่ตัวละครก็คือพวกเสื้อเหลืองเจ้าเก่า พร้อมที่จะให้มีการปะทะกัน ถึงตอนนั้นก็จะมีการประกาศภาวะสงคราม ตอนนี้ทหารของป้าที่ชลบุรีได้เคลื่อนกำลังเข้ามากรุงเทพแล้วโดยลุงมีแผนปิดนี่แหละฮะตรงนี้แหละโดยลุงมีแผนปิดประเทศสิบสองปีเพื่อกวาดล้างพวกเสื้อแดงพร้อมทั้งล้างสมองราษฎรและจัดระเบียบประเทศใหม่ เหมือนสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เอาไปคิดเองนะครับ ผมไม่สรุปให้นะครับแล้วก็โอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับขอบคุณท่านที่ส่งเรื่องมานะครับพี่น้องร่วมขบวนนะครับ ก็นะครับตัวละครที่ว่าทั้งหมดก็ไปปฏิติดประต่อภาพเอาเองนะครับ ท่านบอกกล่าวขอบคุณนะครับแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ